ต๊อกแต๊ก สนุกใหญ่เลยนะคะ ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่าก็ผูกไว้นะคะ แต่ว่า เขาจะโดนน้ำฝนนิดหนึ่งแล้วก็จะดีดหน่อยนะคะ เป็นยงเย้งยงเย้งอยู่นะ ต๊อกแต๊กเอ้ย อากาศดีนะคะ วันนี้ฝนตกพรำๆนะคะ ต๊อกแต๊กโดนน้ำฝนนิดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ อือ อึ๊บ สนุกอยู่คนเดียวนะคะ ต๊อกแต๊ก พี่วันดีก็จะ เอ่อ ท้องเสียนะคะ นิดนึงนะคะ แต่ไม่เยอะไม่แรงนะคะ อืม นอนแล้วนะคะ ต๊อกแต๊ก วันนี้ได้ออกมาเล่นน้ำฝนนะคะ วันนี้ต๊อกแต๊ก ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ นอนดีๆหน่อยลูกเอ้ย เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ ผู้ชายนะคะ ต๊อกแต๊ก สบายใจนะคะ วันนี้ได้เล่นน้ำฝนนะคะ เด็กน้อยนะคะ ได้เล่นเล่นน้ำฝนนะคะ อืม เชื่อม วันนี้ได้เล่นน้ำฝนนะคะต๊อกแต๊กอุ้ยใช่หลับในหลุมแล้วบอก เฮ้อ อยู่แต่ในคอกนะคะ ไม่เคยโดนน้ำฝนนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอกหน่อยนะคะ ผูกไว้เล่นน้ำฝน เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ แถวบ้านก็จะท่วมนาข้าวหมดแล้วนะคะ ก็ เมื่อกี้ก็ทางผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านชาวช้างนะคะ ไปช่วยกัน เอ่อ กั้นน้ำให้เข้านาข้าวนะคะ ไม่รู้จะกั้นได้ อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ว่ากั้นได้อยู่แต่พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ น้ำก็จะมา จาก พิมายนะคะ จากโคราชนะคะ ก็ไหลมาลงสู่แม่น้ำชีทางบ้านเรานะคะ บ้านตาทิพย์นะคะ วันนี้ก็ ฝนตกอีกทั้งวัน เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็ตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่น่าจะ หยุดนะคะ เพราะว่ายังไม่เห็นตะวันเลยนะคะ เห็นแต่ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ มันก็ตก ตกไม่แรงแต่ว่าตกทั้งวันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนแรงมั่งนะคะ แต่ฝั่งสุรินทร์ตาทิพย์นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ตกปลอยๆถูกใจน้องต๊อกแต๊กเลยนะคะ เล่นไปด้วยกินน้ำฝนที่ลงมาจากหลังคาด้วยนะคะ พี่วันดีก็จะยืนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ น้องจะท้องเสียนิดๆนะคะ เสียมาเยอะนะคะ น้องท้องเสีย แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ก็จะยืนอยู่ฝั่งโน้น คุณยายก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ คุณยายน่าจะยืนหลับแล้วนะคะ ส่วนหลานก็เล่นอย่างเดียวนะคะ อึบ อึบ เด็กน้อยนะคะ เหมือนเด็กนะคะ โดนน้ำฝนนี่เขาจะชอบ ชอบน้ำ แต่ถ้า แต่ถ้าลงน้ำชีเนี่ยก็คือกลัวนะคะ ชอบแต่น้ำสายยางน้ำ ฝนอย่างนี้นะคะ น้องตอกแตกถ้าน้ำชีนี่ลงไม่ได้นะคะ วิ่ง กลับคืนกลับบ้านเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ สนุกใหญ่เลย สนุกอยู่คนเดียว ตอกแตก ดูเอางวงนะคะ เอางวงไปให้น้ำฝนหยดจากหลังคานะคะ ให้ถูกงวงเขา อันนี้ตาก็ไม่ได้อยู่นะคะ ไปกั้นน้ำกับ ชาวบ้าน หลายๆคนนะคะ ที่ไปกั้นน้ำแล้วก็สูบน้ำออกนะคะ ตั้งเครื่องสูบ สองเครื่องสูบออกจากนาข้าวนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสูบได้ นานเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกทั้งวันอย่างนี้ และน้ำทางโคราชก็ไหลมาที่แม่แม่น้ำชีนะคะ น้ำน้ำมูลก็ไม่ใช่ว่าจะไหลลงแม่น้ำมูลนะคะ น้ำชี น้ำมูลจะดันขึ้นมาแม่น้ำชีนะคะ แต่ก่อนมีไว้มีแต่ว่าน้ำจะไหลลงนะคะ ไหลลงลงไป แม่น้ำมูลนะคะ แต่ตอนนี้นะคะน้ำน้ำที่น้ำมูลเนี่ยก็คือเยอะมาก จะเป็นเหมือนว่าน้ำมูลนั้นไหล ไหลขึ้นมาแม่น้ำชีนะคะ เหมือนกับน้ำไหลทวน ไปข้างบนนะคะ ไม่ใช่ลงข้างล่างนะคะ ก็ภาวนาอย่าให้ท่วมนาข้าวนะคะ ถ้าท่วมก็คือหมดเลยนะคะ หมด คือไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ เพิ่งใส่น้ำนมบางบาง บางเจ้ายัง ยังออกรวงไม่หมดนะคะ เพิ่งจะเป็นน้ำนมน้ำนมข้าวนะคะ ถ้าน้ำมานี่ก็คือเสียหายหมดนะคะ แต่ถ้าเขาใส่เม็ดแล้ว เหมือนกับว่าจะออกเหลืองๆหน่อย ถ้าท่วมมาก็ถ้าน้ำลดก็ยังได้เกี่ยวนะคะ แต่ถ้า คือตอนนี้ ข้าวก็ขอ สิบห้าก็คือจะออกไปใส่เม็ดแล้วนะคะ แต่ถ้าหนึ่งศูนย์ห้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านี้กำลังออกรวงนะคะ กำลังใส่น้ำนมนะคะ ถ้าท่วมมาก็คือเสียหายหมดเลยนะคะ ไม่ได้กินเลยนะคะ ก็ขอให้ ช่วย พยายามภาวนานะคะ อย่าให้ น้ำท่วมข้าวเลยนะคะ อย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะ เพราะว่าทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมมาประชันกันหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรกินนะคะ ถ้าท่วมนาข้าวแล้ว ก็คือหมดกันจบกันเลยนะคะ ก็ฝาก ติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะคะ ฝากขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามช่องน้องต๊อกแต๊ก โชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะคะ แล้วก็ต๊อกแต๊ก Family นะคะ ทางเพจก็จะเป็นต๊อกแต๊ก Family นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะคะ สวัสดีค่ะ